อ่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ มด วิ่งหนีกระเจิงเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DEAW Channel ในคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการกำจัดมดนะครับที่มารบกวนใน สวนนะครับพืชผักของเรานะครับโดยตัวนี้นะครับจะให้เพื่อนๆเห็นนะครับนี่ครับมดนะครับเห็นไหมครับ มดนะครับจะคาบอะไรมาครับ คาบเพลี้ยนะครับเห็นไหมครับนี่ครับให้เพื่อนๆดูให้ชัดอันนี้คือเพลี้ยนะครับ เพลี้ย อาจจะมาอยู่ใต้ใบมะเขือของเราโดยมด จะอาศัยกินน้ำหวาน จากตูดเพลี้ยนะครับที่เพลี้ยเขาคายออกมาตัวนี้นะครับก็จะลามไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ มดทั้งนั้นเลยมดแดงทรายนะครับหรือว่ามดคันไฟ ตัวนี้นะครับแล้วก็เห็นไหมครับนะครับจะมีรอยของแมลงศัตรูพืชนะที่ออกมากัดกินใบอ่อน ของต้นมะเขือของเรา โดยในคลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรทุกท่าน มาดูวิธีการกำจัดมดเพลี้ย แบบปลอดสารพิษนะครับง่ายๆจะเป็นสิ่งไหนนะครับหรือว่าจะคืออะไรเดี๋ยวเราไปดู กันเลยแล้วก็มาถึงนะครับวัตถุดิบนะครับในการจะทำน้ำยาไล่แมลงไล่เพลี้ยไล่หนอนไล่มดนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น ลูกยอ นะครับ ลูกยอตัวนี้นะครับเราจะใช้ลูกยอสุกโดย ลูกยอสุกหนึ่งลูก จะมีสารนะครับจะมีสารบางชนิดและมีกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับสำหรับ ไล่เพลี้ยไล่แมลงไล่หนอนนะครับตัวนี้ครับพืช ศัตรูพืชต่างๆนะครับจะไม่ชอบเลยสำหรับลูกยอสุกนะครับ โดยอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นมะนาวนะครับในมะนาวตัวนี้นะครับหนึ่งลูกจะมีสารน้ำมันหอมระเหยนะครับแล้วก็จะมีกรด ต่างๆนะครับใช้ในการไล่เพลี้ยไล่แมลงไล่หนอนนะครับได้ดีแน่นอนนะครับส่วนวิธีการจะทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆนะครับอันดับแรกเลยนะครับ เราจะนำลูกยอสุกเอามาหั่นนะครับหั่น ลงไปในครกอย่างนี้เลยนะครับ หั่นตรงขอบครกก็ได้นะครับไม่เป็นไร แค่ แค่ผมหั่นนี่ก็ กลิ่นแรงมากครับฉุนมากครับลูกยอสุกนะครับ แล้วก็เราก็จะโขลกนะครับ ให้ละเอียดเลย อันนี้ผมแนะนำให้โขลกลูกยอก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเราใส่มะนาวลงไปพร้อมกันน้ำมะนาวจะออกนะครับจะทำให้เวลาเราโขลกหรือเราตำเนี่ยครับน้ำจะกระเด็นนะครับ นี่เราก็ ขยี้ก่อนนะครับ กลิ่นแรงมากเลยครับ จากนั้นนะครับเราก็นำมะนาวนะครับมาหั่นตามลงไปเลยนะครับ มะนาวเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับตรงนี้ครับ ที่ให้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพราะอะไรครับเพราะว่า เวลาเราโขกหรือเราตำนะครับน้ำมันหอมระเหยนะครับแล้วก็สารต่างๆจากเปลือกของมะนาวนะครับ จะออกมาเยอะ ผมไม่แนะนำให้นำไปปั่นนะครับเพราะว่า น้ำมันหอมระเหยนะครับตรงนี้ครับน้ำตรงนี้นะครับจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเรา บีบนะครับหรือเราโขกเราตรงนี้นะครับน้ำมันจะออกมาเยอะนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ แล้วก็หั่นตามนี้นะครับ โอเค นะครับ นี้เราก็ โขกต่อไป หลังจากที่เรานะครับนะครับโขกตำนะครับ ให้ละเอียดพอประมาณแล้วนะครับจากนั้นเราก็ เติมน้ำเข้าไปนิดนึงนะครับน้ำเปล่านะครับจะเป็นน้ำเปล่านะครับ เติมน้ำเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการกรองนะครับโดยการใช้ผ้าขาวบางนะครับตัวนี้นี่อย่างนี้นะครับผ้าขาวบาง เราต้องหาอะไรมาลองก่อนนะครับก็คือภาชนะนะครับจะเป็นขันหรืออะไรก็ได้นะครับมาลองนะครับเพราะว่าเราจะเท นะครับ ส่วน ต่างๆที่เราโขกตามเมื่อกี้นะครับแล้วก็ มาเทใส่ผ้าขาวบางนะครับ นี้นะครับ อย่างนี้ เราก็จะ คั้นเอาเฉพาะน้ำนะครับ เห็นไหมครับ นี่ให้เพื่อนดู โอ้กลิ่นแรงกลิ่นฉุนมากครับ วิธีนี้นะครับเป็นวิธี ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าไม่มีสารพิษเลยนะลูกยอก็เป็นสารสกัดจากชีวภาพ นะมะนาวก็ จะเป็นกรดเป็นด่างนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการไล่ มดเพลี้ยหนอนแมลงนะครับได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แค่นี้นะครับนี่ก็ เสร็จเรียบร้อย นะครับนี่เราก็จะได้น้ำ ลูกยอนะครับแบบนี้ จากนั้นนะครับเราก็จะนำมาเทใส่ฟอกกี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับเทลงไปเลย ทีนี้ จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่านี้เราจะใช้ประมาณลิตร หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับก็คือขวดเป๊ปซี่นั่นแหละครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็เทให้ ไม่ต้องเต็มนะครับ เพราะว่าจะได้มีช่องว่างอากาศในในขวดฟอกกี้นะครับตัวนี้แค่นั้นเองนี่ครับ จากนั้นเราก็ปิดฝาครับ แล้วก็เขย่าให้ส่วนผสมต่างๆนะครับ ให้เข้ากัน แค่นี้เองนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะนำไปฉีดนะครับในต้นมะเขือนะครับในสวนผัก ของเรานะครับที่ มดเพลี้ยนะครับแมลงหรือศัตรูพืชต่างๆนะครับเข้ามาทำลายนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีฉีดกันนะครับ ครับ นี่เราก็มาดูวิธีการนะครับ ฉีดพ่นกันเลยนะครับนี่ครับเราจะฉีดไปใต้ใบตรงนี้เลยครับนี่เห็นไหมครับ นี่ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ มะเขือตรงนี้ของเรา ฉีดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ มด วิ่งหนีกระเจิงเลยนะครับ หมดเลยเห็นไหมครับมด พอได้กลิ่นลูกยอนะครับลูกยอกับมะนาวที่เราผสมฉีดเข้าไปนี่ครับนะครับ จะวิ่งหนีเลย เห็นไหมครับ นี่เราก็ฉีดให้ทั่วๆสวนเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับสำหรับน้ำยาที่ไล่มดไล่ หนอนไล่แมลง ไล่เพลี้ยไอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้ครับ เราควรฉีดนะครับอาทิตย์ละสองครั้ง นะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่สารเคมีนะครับจะเป็นสารชีวภาพ นะครับ เราต้องฉีดให้ถี่ขึ้นนะครับเพื่อจะได้ เห็นผลเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เราฉีดนะครับ ฉีดคือฉีดให้ทั่วๆเลยนะครับไม่ว่าจะใต้ใบนะครับหรือว่าใบนะครับตรงนี้เห็นไหมครับนี่ครับเพลี้ยแป้งตรงนี้ครับ ขาวๆตรงนี้คือเพลี้ยแป้งนะครับเราฉีดไปเลย ฉีดทั่วเลยเห็นไหมครับมดวิ่งกระเจิงเลย ส่วนวิธีการฉีดนะครับเราควรจะฉีดในช่วงเช้านะครับช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นนะในช่วงที่ แมลงศัตรูพืชต่างๆหากินนะครับมดนะครับเขาจะหากินตลอดนั่นแหละครับแต่คือที่เราฉีดช่วงเย็นเพราะว่า พวกแมลงศัตรูพืชต่างๆเขาจะออกหากินในช่วงเย็นนะครับช่วง พบค่ำนะครับ ให้ฉีดช่วงประมาณหกโมงเย็นนะครับ อุ้ยโดนมดกัดแล้วครับ เห็นไหมครับให้เพื่อนดู นี่มดนะครับจัดการเลย ฉีดนะครับ ฉีดให้ทั่วๆเลยครับ โอ้โหกลิ่นฉุนมากเลยครับ ตรงโคนต้นตรงอะไรอย่างนี้ครับที่มดเขากำลังไต่ขึ้นมาเนี่ยครับเพื่อนๆนะครับฉีดไปเลยนะครับนี่ครับจะไล่เขาออกไปหมดเลย นี่ครับเราก็ทำการฉีดไปเลยนะครับเห็นไหมครับนี่คือร่องรอย นะครับร่องรอยนะครับของ หนอนนะครับ ที่มากัดกิน ใบมะเขือของเรานี่ครับร่องรอยนะครับกินเสร็จเขาจะทาไว้อย่างนี้นะครับพอตอนกลางคืนพบค่ำนะครับเขา ก็จะออกมาหากินใหม่นะครับนี่เราก็ฉีดป้องกันไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนอนเพลี้ยนะครับศัตรูพืชแมลงต่างๆนะครับสามารถฉีดป้องกันได้เลย และนี่ก็เป็นนะครับอีกหนึ่งวิธีนะครับในการกำจัด มดเพลี้ยแมลงนะครับศัตรูพืชต่างๆนะครับในพืชผัก ในพืชสวนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นใน มะนาวมะเขือนะครับมะเขือเปราะอะไรอย่างเงี้ยครับในสวนของเราที่โดน มดแดงมดคันไฟนะครับเพลี้ยไฟลายแดงนะครับกัดกินอย่างนี้นะครับเราสามารถฉีดพ่นนะครับได้เลย เพื่อนๆพี่ๆนะครับเกษตรกรทุกท่านนะครับก็ลองไปทำดู นะครับได้ผลตอบรับยังไงนะครับคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ